รายงานผลการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา นักศึกษาที่เข้ารับการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษา ได้แก่ นายชัยวัฒน์ อนุชาติ รหัส 6320640432008 นางสาวนิสรี ปรุงแก้ว รหัส 6320640432014 ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายสุชาติพงษ์ ทรงทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 หน่วยงานทางการศึกษาในการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษา คือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา นายสุรทิน ทิพอักษร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 นายสุชาติพงษ์ ทรงทอง ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 นายอัมพร ภาระพันธ์ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 นางสาวจอมขวัญ นครไทยสงฆ์ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 นายสุวิทย์ ใจห้าว ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ข้อมูลหน่วยงานทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 101 ถนนชัยชุมพล ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เขตพื้นที่บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ครอบคลุมพื้นที่ 8 อำเภอ จาก 23 อำเภอ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกอบด้วย อำเภอทุ่งสง อำเภอฉวาง อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอพิปูน อำเภอนาบอน อำเภอบางขัน อำเภอถ้ำพรรณรา และอำเภอช้างกลาง วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 เป็นองค์กรชั้นนำ น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานสู่การเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 อาณาเขตติดต่อของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดตรัง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอร่อนพิบูลย์ อำเภอลานสกา ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดกระบี่ โครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ประกอบด้วย ผู้บริหารหน่วยงาน และมีการแบ่งกลุ่มงานออกเป็น 10 กลุ่ม ได้แก่ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4. กลุ่มนโยบายและแผน 5. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 6. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 7. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 9. กลุ่มคดีและกฎหมาย และ 10. หน่วยตรวจสอบภายใน ศูนย์เครือข่ายการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ประกอบด้วย 01 ธรรมรักษ์ 02 จตุภูมิทุ่งสง 03 ภูมิพอเพียง 04 อารยันศรีวิชัย 05 จตุภูมิศรีวิชัย 06 ฉวาง 1 07 ฉวางภูตาปี 08 เมืองสองอ่าง 09 พุทธลีลาบางขัน 010 อำเภอช้างกลาง 011 เสมานาบอน และ 012 ถ้ำทองพรรณรา ผลการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพในแต่ละกลุ่มงาน กลุ่มอำนวยการ มีการศึกษางานด้านงานสารบรรณ การดำเนินงานเกี่ยวกับการช่วยงานอำนวยการ การดำเนินงานเกี่ยวกับอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และยานพาหนะ การจัดระบบบริหารงาน การควบคุมภายในและพัฒนาองค์กร งานประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่กิจการ ผลงาน และการรายงานข้อมูลข่าวสาร การประสานงานระหว่างหน่วยงานภายในเขตพื้นที่การศึกษา การประสานงานส่งเสริมการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ และการปฏิบัติงานอื่นๆ หรืองานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มนโยบายและแผน มีการศึกษาการจัดทำนโยบาย และแผนพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบาย มาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการของท้องถิ่น ศึกษาการวิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณ ศึกษาการตรวจสอบติดตาม ประเมิน และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ ศึกษาการดำเนินการวิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการตั้ง ยุบ รวม เลิก และโอนสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการปฏิบัติงานต่างๆ หรืองานที่เกี่ยวข้อง กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีการศึกษาวิเคราะห์ดำเนินการ และส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุน และดำเนินงานบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่น หรืองานอื่นที่รับมอบหมาย กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานการเงิน การดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบัญชี งานพัสดุ งานบริหารงานสินทรัพย์ การให้คำปรึกษาสถานศึกษา เกี่ยวกับการบริหารงานการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และงานบริหารสินทรัพย์ ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรืองานที่รับมอบหมาย กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง ส่งเสริมสนับสนุนการเลื่อนหรือการมีวิทยฐานะ จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหาบรรจุแต่งตั้ง ย้ายโอน และการลาออกจากราชการ ศึกษาวิเคราะห์และดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเลื่อนเงินเดือน มีการจัดทำทะเบียนประวัติ มีการจัดทำข้อมูลระบบจ่ายตรงเงินเดือน และค่าจ้างประจำ มีการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำข้อมูล เพื่อดำเนินงานทางวินัย อุทธรณ์ ร้องทุกข์ และการดำเนินคดีของรัฐ มีการปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรืองานอื่นๆที่รับมอบหมาย กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานฝึกอบรมการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง การดำเนินงานฝึกอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน การดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ปฏิบัติงานส่งเสริมสนับสนุน และยกย่องเชิดชูเกียรติของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินงานเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อ ฝึกอบรม หรือฝึกปฏิบัติการวิจัยภายในและต่างประเทศ ศึกษาวิเคราะห์วิจัย และเสริมสร้างระบบเครือข่าย การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา มีการศึกษาประสาน ส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา และหลักสูตรการศึกษาพิเศษ พัฒนาหลักสูตรการสอนและกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมติดตามตรวจสอบ และประเมินเกี่ยวกับการวัด และการประเมินผลการศึกษา พัฒนาส่งเสริมมาตรฐานการศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษา รวมทั้งประเมิน ติดตาม การตรวจสอบคุณภาพการศึกษา พัฒนาสื่อนวัตกรรมในการนิเทศทางการศึกษา ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์ส่งเสริมสนับสนุน และดำเนินงานเกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในรูปแบบการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ ส่งเสริมงานการแนะแนว สุขภาพ กีฬา อนามัย และนันทนาการ ลูกเสือ ยุวกาชาด เนตรนารี ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร ประชาธิปไตย วินัยนักเรียน และงานกิจการนักเรียนอื่น ส่งเสริมสนับสนุนด้านการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ส่งเสริมแหล่งการเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมทางการศึกษา และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มกฎหมายและคดี มีการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาการมีวินัยและการรักษาวินัย ดำเนินการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน ดำเนินการเกี่ยวกับการวินัย การอุทธรณ์ การร้องทุกข์ ดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ดำเนินการเกี่ยวกับงานคดีปกครอง คดีแพ่ง คดีอาญา และคดีอื่นๆของรัฐ ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการประพฤติมิชอบ มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัย มีการจัดทำข้อมูลและติดตามประเมินผล การพัฒนางานกฎหมายและงานคดีของรัฐ และมีการปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่รับมอบหมาย หน่วยตรวจสอบภายใน มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการตรวจสอบการเงิน การบัญชี และการตรวจสอบระบบการดูแลทรัพย์สิน ดำเนินงานเกี่ยวกับการประเมินการบริหารความเสี่ยง ดำเนินงานเกี่ยวกับการตรวจสอบภายในตามที่กฎหมายกำหนด และปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่รับมอบหมาย การนิเทศติดตามนักศึกษาฝึกปฏิบัติการวิชาชีพการบริหารการศึกษา โดยมีการนิเทศจากอาจารย์ประจำหลักสูตรประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทิพมาศ เศวตวรโชติ ดร.สันติ อุญจนำ โดยมีการนิเทศร่วมกับผู้บริหารพี่เลี้ยง คือนายสุชาติพงษ์ทรงทอง รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ในการนิเทศครั้งนี้จะเป็นการให้คำแนะนำการชี้แนะให้แนวทางต่างๆ เพื่อให้การฝึกปฏิบัติการวิชาชีพเป็นไปด้วยดี บรรลุวัตถุประสงค์ ในการนี้ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ที่ให้คำแนะนำข้อคิดดีๆ และประสบการณ์ในการบริหารการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพต่อไป ขอบคุณครับ